อรุณสวัสดิ์ยามเช้ากับสาวดอยสตอรี่นะคะ ตื่นเช้ามาเมื่อคืนฝนตกหนักทั้งคืนเลย แล้วสาวดอยก็เลย เนี่ย เมื่อคืนนี้ก็ได้ยินนะเสียงน้ำอ่ะ คิดว่าตอนนี้มัน มันน่าจะ ปริมาณลดลงแล้วหรืออย่างไร เมื่อคืนนี้ไม่ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงอะไรมันเหมือนถล่ม หรือมันกวาดอะไรจากที่อื่นลงมาแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับกอไผ่แถวนี้มันก็เลยดังเหมือนพั่วพั่วพั่วมีอะไรถล่ม แต่ณตอนนี้ก็คือตลิ่ง ดู ตลิ่งข้างบ้านดูจากต้นมะพร้าวเมื่อวานนี้มันยังอันนี้อยู่แต่ว่าตอนนี้ ไปหมดแล้วเนาะ เนี่ยน้ำมันเซาะมาถึงตรงนี้แล้ว ก็ดูก็ดูความเชี่ยวของน้ำเอาก็แล้วกัน เออสาวดอยก็ไม่กล้าจะเข้าไปใกล้ตลิ่งแล้วแม้แต่ตรงที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ ยังโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นเนาะ ก็มาอัปเดตสถานการณ์น้ำไปก่อนนะคะ ไป เดี๋ยวเดินไปดู จุดที่อื่นๆ ก็ตรงจุดนี้อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ แต่สาวดอยคงจะไม่เลาะตลิ่งแล้วเพราะว่าสาวดอยก็กลัวเหมือนกันเนี่ย เห็นไหมตรงใต้ต้นมะขามตรงนี้จะมืดหน่อยนะคะมืดหน่อยสาวดอยปรับกล้องไม่เป็นเนี่ย ก็ดูตรงนี้ก็คือ จะเต็มเต็มแล้วค่ะเต็มลำห้วยแล้วตอนนี้ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูแล้วตลิ่งตรงนี้ก็เซาะมาเซาะมาจนถึงตรงนี้เดี๋ยวไว้จะมาเก็บให้ดูอีกช็อต มาค่ะตอนนี้ก็พามาดูตรงนี้นะคะ นี่แหละเหตุเหตุที่มันท่วม ตอนนี้มันเซาะแล้วนะคะมันเซาะเข้ามาแล้ว เนี่ยตอนนี้มันเซาะเข้ามาถึงตรงนี้แล้วเห็นไหมคะ แล้วตรงนั้นที่มันเซาะไม่ได้เพราะว่ามันยังติดกอไผ่อยู่แค่นั้นเองก็มืดหน่อยนะคะ อาจจะเป็นมืดบางทีดูน้ำวนดูน้ำที่มันวนแบบนี้น่ากลัวมากๆดู แล้วเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ก็คือเต็มห้วยแล้วนะคะน้ำเต็มห้วยแล้ว แล้วก็ดูกอไผ่ฝั่งโน้นรู้สึกว่าน่ะตลิ่งฝั่งโน้นก็โดนเซาะ ก็ขอให้มันทรงตัวกันอยู่แค่นี้ก็แล้วกันเนาะ อย่าให้คันกั้นเขื่อน ที่คอยเก็บน้ำอยู่มันเป็นอะไรอีกเลย แล้วตอนนี้ก็ดูผลของมันเหตุจากที่น้ำมันจะเซาะเข้ามาในบ้านสาวดอยก็คือนี่แหละตอนนี้มันมันซึมเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะนี่แหละ จุดนี้ แล้วที่อันตรายที่สุดก็คือ ที่น้ำเหตุสาเหตุที่น้ำมันท่วมเข้ามาในบ้านก็คือเนี่ยมันเซาะตรงนี้พังนะคะเนี่ยแล้วน้ำมันก็ น้ำมันจะเข้าตรงจุดนี้ ถ้ามันเซาะตรงนี้พังก็คือน้ำก็จะไหลเข้ามาตรงนี้เห็นไหมคะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นน้ำฝนนะไม่น่าจะใช่น้ำห้วยเพราะว่าถ้าเป็นเพราะว่าน้ำห้วยมันยังเซาะตลิ่งไม่หมดตอนนี้เข้ามาใกล้บ้านทุกทีแล้วเด้อ แต่อันนี้ดีหน่อยที่มีต้นมะขามปู่ก็คอยกั้นอยู่คอยกั้นไว้ให้อยู่ ซึ่งตลิ่งตรงที่เสาดอยยืนอยู่ตรงนี้มันเป็นดินนะคะดินแข็งก็เลยเซาะไม่ได้แต่ว่าตรงนี้มันเป็นทรายมันก็เหลือ เมื่อวานนี้ตั้งเยอะเห็นไหมตอนนี้เหลือแค่เนี้ย ก็คงต้องเฝ้าระวังน้ำอย่างเดียวตราบใดที่ฝนยังไม่หยุดตกตอนนี้มันก็ยังตกปล่อยๆเมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืน นี่แหละค่ะจุดตรงนี้แล้วก็จุดอื่นคงไม่ต้องพูดถึง จุดข้างบนนี้เจอหนักกว่านี้อีก เพราะว่าจุดข้างบนมันตื้น มันเขินกว่านี้อันนี้ถือว่าคลองตรงนี้มันลึกที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าจุดข้างบนที่มันตื้นมันเขินก็คือ มันจะกว้างกว่านิดนึง เออเนาะ เอายังไงล่ะพี่น้องเอ้ยก็คงต้องคอยเฝ้าระวังระวังภัยกันต่อไป นี่แหละชีวิตชาวริมห้วย น่ากลัวนะคะ โอเคค่ะไปเดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ดูใหม่ นะคะก็จะคอย เก็บให้ เป็นละลอกละลอกก็แล้วกันเนาะตอนนี้โอ้โหดูน้ำน่ากลัวมากเลยไอ้ที่เป็นคลื่นเป็นร้อนนี่แหละสาวดอยเลยเฮ้ยเนาะเชี่ยวก็เชี่ยว ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวดอยเสมออยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตราย ทั้งปวงนะคะสาธุค่ะ